สวัสดีครับ ผมจะมาสอนวิธี แกะกุ้งแล้วก็แดกนะครับ โดยไม่ต้องใช้มือนะครับนะลองดู ไม่ต้องใช้มือจับไม่เลอะอันดับแรกเลยนะครับ ส้อมจิ้มใหม่เอาหัวมันออกก่อน ถ้าคนที่ชอบกินหัวก็ง่าย ๆเลย ส้อมจิ้มเข้าไป จิ้มเข้าไปที่หัวมัน เอาเปลือกออก โอ้โห ได้แล้ว นี่ เปิดเข้าให้ ยัดเข้าปาก มาต่อไป เนื้อมัน ง่ายๆครับ เอาพวกขามันออกเนี่ยพวกที่มันใช้กับกุ้มน้ำเนี่ยเขาเรียกอะไรไม่รู้ ครับ แล้วก็งัดเปลือกมันอย่างเงี้ย นี่ดีกว่า นี่นะครับ แล้วก็เอาช้อนอีกข้างหนึ่ง แบะเปลือกออกง่ายมาก ค่อยๆแบะเปลือกออกนะฮะส้อม จิ้มเข้าไปตรงนี้ตรงกลางเนี่ย นี่ครับ นี่นะปึ๊บ เห็นไหม คล่องและไวทำบ่อยๆแดกบ่อยๆเดี๋ยวก็ชินไปเอง นะครับเอาหางออกด้วย ปึ๊บ นะครับ แม่กุ้งมันหนี จับใหม่ลืมหางออกเมื่อกี้ นี่เลย แล้วก็เลาะเปลือกมันค่อยๆช้อนเลาะเปลือก จริงๆมันทำแป๊บเดียวแต่ผมตื่นเต้น เพราะมีคนมาถ่าย <laughs> ได้แล้วครับ กุ้ง1 ชิ้น แล้วก็อย่าลืมนะครับซีฟู้ดทุกครั้งใส่วาซาบิเข้าไปหน่อยวาซาบ อะไรวะ
เดี๋ยวคุณเสกจะมาสาธิตการแกะเนื้อปูยังไงให้ได้เนื้อปูออกมาอย่างนี้
ทำไมกูต้องสาธิตอ่ะ
มึงไง
กูแดกเลยได้ปะ
ได้ ทริคง่ายๆ
<laughs> แค่นั้นเอง
ให้พี่สอนดีกว่า
อ่ะ
อ่ะพี่สาธิต
ต่อเลย
กินก้ามปูยังไงให้แบบได้เนื้อ
นะครับ กล้ามปู วิธีแกะนะครับ เรามาถ้ามีเครื่องมือเขาจะให้มามีที่กดนะครับกดบริเวณใต้กล้ามตรงนี้นะครับหรือถ้าไม่มีอย่างนี้เราก็ใช้นี่ก็ได้เลยช้อนเนี่ยเคาะเข้าไปอย่างนี้นะครับแล้วหักกลับนะครับแล้วก็ดึงออกมาปุ๊บ
น่า
อย่างนี้แหละ
ไหนเดี๋ยวผมขอทำบ้าง
คุณเสกลองทำนะครับทานเลยครับทานเลยครับนั่นครับต้องงั้นครับ
นะ
เก่งมาก
เคาะไหนนะพี่
บริเวณนี้ครับ
ต้องหั่นนี่ออกก่อนไหม
หักก็ได้ครับไม่หักก็ได้ก็ไม่เป็นไร เอาออกอันนี้ออกไปละ
โอ้โห
เออ
เอาก่อน <laughs> ไม่ยังอยู่เลยนะยังเหลืออีกครึ่งหนึ่งนะที่มันออกมาเราออกมาไม่หมดมันออกแค่ส่วน
ดันเอาไอ้นี่ออกไปแล้วผิด อืม
วิธีเอาแกะก้ามปูนะครับเอาใหม่
ครึ่งเดียว
<laughs> วิธีแกะก้ามปูนะครับง่ายๆเลยก็
ถ้ามีที่กดเราก็ได้กด
ถ้ามีที่หนีบเราก็ใช้ที่หนีบกดเอาบริเวณนี้นะครับแต่ถ้าไม่มีช้อนเลย
ฮะ ครับโอเคแล้วก็หักหงายหลัง
ออกแล้ว แล้วก็หักหน่อย นี่ได้แล้ว
เบลเส้นมันออกไปแล้วเมื่อกี้
ไปเอาไอ้นู่นออกครับ
เส้นออกไปแล้วงั้นเอาใหม่
<laughs> นี่อันนี้
เอาจ้ำ นี่ใหญ่กว่า
เอากล้ามนี้ดีกว่าครับไอ้กล้ามนี้เนื้อมันแน่นมาก
อ่าอ่าอ่า อ่า
โอเคครับ
นี่นะครับวิธี ที่จะกินก้ามปูโดยที่ ง่ายๆนะก็คือ
ได้เนื้อมาเน้นๆ
ได้เนื้อมาเน้นๆนะครับก็คือนี่ใช้วิธีช้อนเนี่ยเคาะบริเวณนี้
หน้ากูครับ
หน้าก็ไอ้นี่หน่อย หักเลยครับปึ๊บ
เด้งด้วยครับดิ้นดิ้นหน่อยฮะดิ้นหน่อย
นี่ ดิ้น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 
อ่า
จิ้มนะครับแล้วก็แดกครับ
ปูมันต้องสดด้วยนะครับถ้าไม่สดก็ไม่ออก
แล้วก็อยู่ที่คนต้มด้วยคนลวก คนนึ่งด้วยนะครับ
พอแล้ว
เอามา